เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล ฮักบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายธารแม่มูลไหลหลั่งดังธารสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขเหลือสัญญาฮักมั่น บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณ นี่แหละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาว พี่คงลืมสาวอุบลแล้วหนอ ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่แหละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงและแว่วดังสะกิดเตือนใจ ล้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาว พี่คงลืมสาวอุบลแล้วหนอ